สาวเกาหลีเกือบไม่ได้ออกจากกัมพูชาเข้ามาไทย ด้วยเหตุผลว่ามีการประทับตาวีซ่าเข้าไทยมากเกินไป โดยเรื่องราวของคลิปนี้ครับคุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยวสาวชาวเกาหลีคนหนึ่งต้องการที่จะเดินทางออกจากกัมพูชา เพื่อที่จะมาเที่ยวที่ประเทศไทย แต่ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับเธอนะครับ โดยเธอตั้งใจจะมาเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวสาร โดยในคลิปของเธอนะครับ เธอได้เล่าไว้ว่าประเทศไทยนั้นพิเศษกับเธอมากๆ เนื่องจากเธอมาอยู่ที่เมืองไทยช่วงสถานการณ์โควิด และเธอไม่สามารถกลับประเทศได้ในช่วงนั้น เป็นเหตุให้เธอเริ่มทำช่อง YouTube ที่ประเทศไทยของเรา โดยเริ่มต้นคลิปมานะครับ เธอก็เล่าให้กับผู้ชมในช่องของเธอนะ บอกว่าเธอเนี่ยมาดูรถบัสที่สถานีรถบัสนะครับ โดยมีราคาเริ่มต้นที่ 17 ดอลลาร์ไปจนถึง 43 ดอลลาร์ นั่นก็คือรถที่เดินทางจากกัมพูชามาที่ประเทศไทย และเธอได้เลือกเอารถที่มีราคาแพงที่สุด เพราะหวังว่าการเดินทางอันยาวนานนั้นจะทำให้เธอได้เดินทางอย่างสบายมากที่สุด โดยบนรถบัสนะครับคุณผู้ชมมีพนักงานคอยให้บริการ 2 คนด้วยกัน 1 คนพูดภาษาอังกฤษได้ดี อีก 1 คนพูดภาษาเกาหลีได้ชัดแจ๋ว โดยพนักงานได้แนะนำนักท่องเที่ยวบนรถว่าให้จองตั๋วกลับและจองโรงแรมในกัมพูชาเอาไว้ตอนนี้เลย โดยพนักงานได้ยื่นใบจองให้กับผู้โดยสารทุกคนนะครับ เธอเองบอกว่าถึงแม้ว่ารู้ว่าจะไม่ได้ใช้ แต่พนักงานก็ได้ยื่นใส่มือมาแล้ว เธอบอกว่าเธอต้องการจะเดินทางไปที่ประเทศไทยเพื่อเตรียมตัวจะเล่นสงกรานต์ที่นั่น หลังจากนั้นพนักงานก็ทำสีหน้าเหมือนไม่พอใจแล้วก็พยายาม บอกกับเธอว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผ่านด่านของกัมพูชา เพราะว่าเธอนั้นมีตราวีซ่าที่ประทับว่าเธอเข้าไปที่ประเทศไทยบ่อยๆ และพนักงานไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้ เธอจะต้องดูแลตัวเองและทำทุกอย่างด้วยตัวเอง พนักงานไม่มีการช่วยเหลือแต่อย่างใด และเธอจะต้องผ่าน 2 ขั้นตอนนั่นก็คือประทับตาออกจากกัมพูชา และประทับตาตรวจคนเข้าเมืองเข้าสู่ประเทศไทย หลังจากนั้นก็พยายามที่จะให้นักท่องเที่ยวจองตั๋วรถกลับและจองโรงแรมในกัมพูชาให้ได้ แล้วก็บอกกับพวกเขาว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่พวกเขาจะไม่ได้เข้าเมืองไทย และพวกเขาก็จะไม่มีที่นอน ไม่มีรถกลับจะถูกทิ้งไว้ที่ด่าน แล้วก็หารีวิวแย่ๆเกี่ยวกับการผ่านแดนของนักท่องเที่ยวเกาหลีที่จะเข้าสู่ประเทศไทย ให้เธอได้อ่าน มันทำให้เธอรู้สึกกังวลมากๆ เพราะเธอก็เป็นนักท่องเที่ยวหนึ่งในนั้นที่มาเที่ยวประเทศไทยบ่อยมากๆ และเธอก็กลัวมากที่จะข้ามแดนมายังฝั่งไทยไม่ได้ แล้วต้องกลับไปนอนในกัมพูชา และพนักงานบนรถก็พยายามหาข้อมูลให้กับเธออยู่อย่างนั้นเพื่อโน้มน้าว ให้เธอจองตั๋วรถกลับไปที่พนมเปญและพยายามจองโรงแรมที่กัมพูชา ซึ่งแน่นอนว่าการจองต้องจ่ายเงินนะครับ แล้วถ้าเธอผ่านด่านล่ะ เธอต้องเสียเงินฟรีใช่ไหม คือแอดยังไม่เข้าใจพฤติกรรมของพนักงานรถบัสของกัมพูชาทั้งสองคนนี้นะครับว่าเขาต้องการอะไรจากนักท่องเที่ยวกันแน่คนกำลังจะออกประเทศจะให้จองตั๋วรถกลับเข้าไปที่กัมพูชาและจะให้เขาจองโรงแรมเพื่ออะไรทั้งที่ตอนนี้เขาอยู่บนรถกำลังจะมุ่งหน้ามาที่ประเทศไทยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเธอก็เดินทางมาถึงที่ด่านที่ปอยเปตครับคุณผู้ชมแล้วก็โดนเรียกเข้าไปคุยในห้องของเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาแล้วก็สอบถามเธอว่าทำไมเธอต้องเดินทางจากกัมพูชาเข้าไปที่ประเทศไทยด้วยแล้วทำไมมีตราสแตมป์ประทับว่าเดินทางมาที่ประเทศไทยบ่อยขนาดนี้เธอก็เลยอธิบายกับเจ้าหน้าที่กัมพูชาไปนะฮะสุดท้ายเธอก็ได้ผ่านด่านเข้ามานะครับโดยผ่านทั้งด่านของประเทศไทยและกัมพูชาและเธอยังเล่าย้อนกลับไปนะครับไม่เข้าใจว่าทำไมพนักงานถึงต้องให้เธอจองตั๋วเพื่อที่จะกลับไปที่กัมพูชาและจองห้องพักเอาไว้ด้วยโดยขั้นตอนของตม.กัมพูชานั้นช้ามากต่างกับตม.ฝั่งไทยและมันไม่เหมือนกับที่พนักงานบนรถของกัมพูชาเล่าให้เธอฟังเลยแต่เจ้าหน้าที่ตม.ของไทยกลับชมว่าเธอเป็นคนเกาหลีที่สวยแถมยังมาคนเดียวอีกด้วยเธอก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพนักงานของรถบัสจึงพยายามไม่อยากให้เธอออกจากกัมพูชาแถมขั้นตอนการออกจากกัมพูชานั้นลำบากมากๆแต่พอเธอได้กลับขึ้นรถและมุ่งหน้าเข้าสู่พรมแดนของประเทศไทยครับแววตาของเธอนั้นดูมีความสุขมากๆและเธอก็พูดออกมาประโยคนึงครับว่ากลับมาเมืองไทยแล้วและเธอก็ได้เล่าว่าเธอเคยอยู่ในประเทศไทยในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดนั่นก็คือช่วงสถานการณ์โควิดนะครับและเธอได้เริ่มต้นทำ YouTube เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยการกลับมาที่ประเทศไทยจึงเป็นอะไรที่พิเศษกับเธอมากๆครับช่วงท้ายคลิปนะครับเธอก็สรุปการเดินทางและรีวิวห้องพักของเธอที่ถนนข้าวสารนะครับแล้วคลิปก็ตัดจบไปสิ่งที่แอดยังคงคาใจก็คือทำไมพนักงานบนรถทั้งสองคนถึงพยายามเหนี่ยวรั้งนักท่องเที่ยวที่จะไม่ให้เดินทางข้ามแดนมาที่ประเทศไทยและทำไมขั้นตอนตม.ของกัมพูชาที่จะปล่อยนักท่องเที่ยวข้ามมาฝั่งไทยมันถึงได้ยากเย็นยิ่งนักโดยในคลิปเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ไม่ได้ผ่านแดนออกจากกัมพูชาแตกต่างกับฝั่งไทยของเรานะครับที่มี MOU ส่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยให้ไปต่อที่กัมพูชาด้วยนะฮะโดยไทยไปเปิดตลาดการท่องเที่ยวที่อินเดียครับคุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยวอินเดียมาเที่ยวไทยเยอะมากนะในปีนี้และยังมีโครงการพ่วงไปเที่ยวต่อให้กับกัมพูชาหานักท่องเที่ยวให้กัมพูชาด้วยนะครับพี่ไทยนี่ใจดีจริงๆหลังจากที่คลิปจบลงนะครับก็มีชาวเกาหลีและชาวไทยของเราไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าตอนที่คุณยังไม่เดินทางออกจากกัมพูชา ทำไมคุณไม่คิดจะไปขอความช่วยเหลือจากสถานทูตก่อน ฉันแปลกใจที่คุณเดินทางไปที่กัมพูชาเพียงลำพัง ฉันชื่นชมในความกล้าหาญของคุณนะ ถึงแม้ว่าประเทศของเราจะอยู่ติดกัน ฉันเองยังไม่กล้าเดินทางไปที่นั่นเลย เราหวังว่าคุณจะเดินทางด้วยความปลอดภัย และในครั้งนี้ต้องยอมรับว่าอย่างน้อยคุณก็มีการเดินทางที่ดี เป็นชาวไทยนะครับ แต่ว่าไปคอมเมนต์เอาไว้เป็นภาษาเกาหลีนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวเกาหลีนะฮะ เข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับ donate ให้เธอด้วย 50,000 วอนนะครับ บอกว่า GU ดูเหมือนคุณจะรู้สึกมีความสุขและสบายใจที่ได้อยู่เมืองไทย หรือที่ไต้หวัน ดูแลสุขภาพของคุณที่เมืองไทยด้วยนะ ฉันยังคง support คุณเสมอ คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า สวัสดีนางฟ้าตัวน้อย ฉันดีใจที่คุณได้กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ คุณจะมีความสุขแน่นอนในประเทศไทย ขอให้คุณโชคดี แล้วพบกันเร็วๆนี้ ความคิดต่อไปเป็นชาวเกาหลีนะครับที่อยู่ในเมืองไทยนะเขาบอกว่าฉันมาอยู่ที่เมืองไทย 3 เดือนแล้ว เมืองไทยเป็นที่ที่คุณจะได้ทดลองใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเลยละฉันตั้งตารอที่จะดูชีวิตประจำวันของ GU ในประเทศไทยนะ มันคงจะสนุกมากๆอีกครั้ง ความคิดต่อไปเป็นชาวเกาหลีนะครับมาคอมเมนต์ได้บอกว่า สวัสดีครับ ปีที่แล้วน่ะผมนั่งรถข้ามแดนจากไทยไปที่กัมพูชา แล้วก็หวังว่าจะกลับมาที่ไทยเพื่อที่จะเดินทางกลับเกาหลี แต่ปรากฏว่าเขาไม่ให้ฉันออกจากประเทศ ฉันจึงขอเขาเพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่ประเทศอื่น แล้วก็วนกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะได้กลับเกาหลี ในที่สุดพวกเขาก็ปฏิเสธฉันอยู่ดี สุดท้ายฉันต้องเสียทั้งเงินและเวลา ฉันจะไม่ไปกัมพูชาอีกแล้ว ฉันสนุกกับวิดีโอนี้ของคุณมากๆนะ ขอบคุณ คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวเกาหลีอีกหนึ่งคนนะครับก็บอกว่า GU เป็นยังไงบ้าง ฉันคิดว่าคุณผอมเกินไปนะสำหรับทริปนี้ ฉันหวังว่าคุณจะดูแลตัวเองและดูแลสุขภาพของคุณ ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้นะ คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวเกาหลีที่มาคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ donate ให้เธอไป 10,000 วอนนะครับโดยบอกว่าฉันสนับสนุนคุณเสมอ ประเทศไทยนะให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนกับอยู่บ้านเลยละฉันตั้งตารอที่จะได้ไปเยือนเมืองไทยในอีก1 เดือนข้างหน้า ฉันอยากเห็นเนื้อหาของคุณจังว่าในประเทศไทยนะคุณจะทำหัวข้ออะไรแล้วก็เรื่องอะไรบ้างคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวเกาหลีหนึ่งคนนะครับมาคอมเมนต์ที่บอกว่าฉันไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้ ทั้งที่ฉันมีตั๋วไปกลับ โดยรถไฟของไทยต่อเนื่องไปที่ปอยเปตแล้วก็ออกจากกัมพูชา ฉันต้องติดอยู่ที่กัมพูชาเป็นเวลา 30 วัน และนั่นก็ทำให้ฉันถูกแบนฟรีวีซ่า 90 วันในประเทศไทยด้วย แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ก็ทำท่าทางหยิ่งผยองใส่ฉันคุณโชคดีมากเลยที่ผ่านด่านปอยเปตมาได้ หากคุณถูกบล็อกไม่ให้เข้าสู่ประเทศไทย คุณจะต้องขอวีซ่าอยู่ในกัมพูชาอีกครั้ง เนื่องจากถือว่าคุณได้ออกนอกประเทศไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์โดยบอกว่าสามีของฉันเป็นคนต่างชาติถูกบังคับให้จ่ายเงินค่าสแตมป์ 4,000 บาทพวกเขาแยกพ่อและลูกออกจากกันเขาให้พ่อสามีผ่านเข้าไปในกัมพูชาอย่างง่ายดายแต่กักตัวสามีของฉันเอาไว้โดยอ้างว่าไม่มีการสแตมป์ที่ถูกต้องมันเหมือนเป็นกลยุทธ์ให้พ่อลูกร้อนเร่งกังวลใจที่จะกลับมาหากันสุดท้ายก็ต้องจ่ายเงิน 4,000 บาทเพราะเป็นห่วงพ่อที่รออยู่อีกฝั่งเพียงลำพังความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเราอีกหนึ่งคนนะครับมาคอมเมนต์โดยบอกว่าประเทศไทยไม่เคยปฏิเสธคนเข้าเมืองหรือเข้าประเทศถ้าหากมาแบบถูกกฎหมายกัมพูชาเป็นสถานที่ที่อันตรายมากสำหรับนักท่องเที่ยวเป็นแหล่งมั่วสุมของเหล่ามิจฉาชีพยาเสพติดค้ามนุษย์และการขโมยแม้แต่คนไทยยังไม่กล้าไปขนาดอยู่ใกล้กันขนาดนี้คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ตม.ต้องการเรียกเงินเพิ่มก็ได้อาจจะเป็นข้ออ้างในการเพิ่มการเก็บค่าบริการบางคนก็ขอค่าถ่ายเอกสารเพิ่มด้วยครับคุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำมาฝากกันนะครับกับเรื่องราวของยูทูบเบอร์สาวชาวเกาหลีที่ไปเที่ยวกัมพูชาอยากจะเดินทางต่อมาที่ประเทศไทยแต่เกือบไม่ได้เข้ามาในไทยเพราะตม.กัมพูชาและพนักงานบนรถบัสที่มีท่าทีดูแปลกๆนะฮะคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ